สวัสดีครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานครับผมสิบกว่าวันเลยครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็นี่ครับกลับมาหนองนี้แล้วครับผม ก็วันนี้จะมาใช้ไก่สดครับผม มาลองดูเผื่อจะได้สักสองตัวครับเผื่อได้แกงครับ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานครับผม ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ไปครับผม ก็จะลกๆหน่อยครับ ไม่ได้มานานครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ ลองดูครับ เผื่อฟุกครับผม เผื่อเราจะได้เอากลับไปแกงสักตัวสองตัวครับ ครับ อยู่ตรงนี้รูครับผมจะลองหย่อนไว้ครับผม เผื่อฟุกครับ นี่รูครับผม อ่าเผื่อจะฟุกครับ ครับ เดี๋ยวผมลองไปหาไล่ดูกันครับผม ผมใส่ไว้ได้ห้ารูครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ เราหาไปพอแกงครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อที่ผมลงข่ายหาปลาครับผม บ่อนี้ครับ แต่วันนี้ลมพัดแรงครับผม ครับ ส่วนมากจะเป็นพวกปลาสร้อยครับผม ผมเตรียมห่วงยางมาด้วยครับ ครับ เตรียมมาลงข่ายเลยครับผม มาทำคลิปหาปลาไหลเพื่อนๆได้ชมแล้วก็จะมาลงข่ายครับ เดี๋ยวเรารอไปเลาะปลาไหลกันดีกว่าครับผม ได้เวลาไปดูเบ็ดแล้วครับผม เมื่อกี้ไปลงข่ายทิ้งไว้ครับ ข่ายปลาเล็กครับผมใส่ไปได้ห้ารูครับ จะมีผลงานให้เพื่อนๆได้ชมหรือเปล่า เราไปดูกันครับผม ครับ รูนี่รูใกล้กัน ใส่ไว้รูนี่รูนึงครับผม แล้วใส่ไว้นู่นรูนึงรูนู้นเหมือนจะทำงานครับโอ้รูนี้ทำงานครับผม ดึงเชือกดึงเหยื่อไปแล้วครับ ดูครับผม จะได้ตัวหรือเปล่า บาดปิโท เหยื่อหมดครับ เอาเหยื่อไปกินเฉยเลยครับผม รูนี่หัวทิ่มเลยครับผม ครับ ตัวกระดกเลยครับผม เอาละเอาละมีลุ้นครับเมื่อกี้ฟาวไปลุงแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูรูนี้ครับ หัวทิ่มเลยครับหัวทิ่มเลยครับ แต่ตัวบนนอ ไม่สู้ครับ ขึ้นแล้วครับแต่ไม่รู้ว่า ไม่สู้ครับไม่ดึงสู้ครับผม แน่นครับ ติดอะไรเอ่ย ติดอะไรเอ่ย ดูสิ มาแล้วครับมาแล้วครับ ไม่สู้ครับ โอ้ โห หางมันเริ่มเลยครับ ปาด ปาด ว่าแล้วไม่สู้โอ้โห โอ้โห ตัวยิ่งใหญ่เลยครับ บาด ตายคารูเลยครับผม อืม ตัวเดียวพอแกงเลยครับ ฝนตกลงมาครับ เล่นเปียกเลยครับผม เลยต้องกลับบ้านไปใส่เสื้อมาใหม่อีกตัวหนึ่ง ฝนตกแรงอยู่ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูปลาไหล ดูที่กินแล้วยังไม่ได้ตัวครับผม ว่าจะกินอีกหรือเปล่าครับ ก็สรุป ผลงานครับผมวันนี้ ก็ได้ตัวใหญ่ไปตัวเดียวครับผมมันก็มีวันที่ ได้เยอะบ้างได้น้อยบ้างครับผม ก็คลิปนี้ก็ได้ตัวใหญ่ไปตัวเดียวครับ แล้วก็ฝนตกลงมาด้วยครับผม ก็บรรยากาศก็ครึ้มๆหน่อยครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ